สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมาแจกแผนเหมือนเดิมครับ ก็มาแจกแผน EP ที่ 3 ครับผม โปรดเวลาดูกันครับ โปรดกดไลค์ด้วยนะครับผม ช่วยกันครับ ผมก็มาแจกให้ ผมก็ไม่ได้อะไรหรอก ผมก็ขอแค่กดไลค์ผมแค่นั้นก็พอ <coughs> นี่ครับผมจะอธิบายเป็นตำแหน่ง CM ครับ ตำแหน่ง CM นะครับ ตัวนี้ครับ ชวายนี่ครับ เน้นจ่ายบอลครับ เป็นตำแหน่ง CM ที่ไว้จ่ายบอลทำชิ่งกับกองหน้าครับ เพื่อเข้าไปทำประตู เพราะว่าผมเน้นบุกครับ เน้นบุกอย่างเดียวครับ ไม่รับครับ รับก็ยืนแค่2ตัว อาจจะรั่วนิดหน่อย แต่ว่าบุกมันกว่าครับ แผนก็ตามนี้ครับ ลูกศรก็ตามนี้ นี่เกมบุกครับ ครับผม นี่ลูกศรเท่านี้เลย ครับ ส่วนอันดับแรงกิ้งครับ นี่ครับ กดมา ดาวทอง C60 ชนะมาเมื่อกี้ครับ แล้วก็ มูลค่าทีม 63M ครับ ใช้ตัวราคา 63M สามารถไปดาวทองได้ครับผม ลองไปปรับใช้กันดูครับ ส่วนแท็กติกครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โอ้โห เวลา เนี่ยครับ เวลาผมทำให้ก็ไม่กดไลค์กันครับ แต่เวลา อื่น แต่เวลาแบบว่ามาขอแผนนี่ครับ โห ทักเฟซ inbox กันเข้ามาแน่นนะครับ ผมไม่ค่อยตอบหรอกครับ ผมบอกแล้วครับ ผมรอทำคลิปอย่างเดียว ก็ฝากกันด้วยครับเนี่ยครับ ฝากกดไลค์ให้ผมมีกำลังใจสักนิดนึง ผมจะได้มาทำให้ดูกันครับ ครับผม เอาเราไม่รีบไปกดกันนะครับ มันจะรีแล้วครับ สวัสดีครับ